สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมอากาศครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลา นะครับสมบรรยากาศครับอัปเดตโรงพิณครับผม บรรยากาศท้องฟ้า ครึ้ม ผมพามาเบิ่งครับ งานสั่ง ก็มีมาเลยครับผมอ่า ฝ่ายสั่งทำกะรอนะครับเด้อเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งครับผม โอ้สมุนไฟกองจนพูน ไม้ อ๋อนะครับไม้ลักครับผม นะเป็นมะยมทำพิณไม้ลัก เดี๋ยวว่าจะได้ไม้อ่าขี้เหล็กนะครับ นี่คันงามๆนี่ ไม้ท่อนเดียว นี่สด ไม้ขี้เหล็ก ไม้ลักครับผมนี่จะไล่ตามไม้ต่างๆนะครับไม้ลัก จะมีสีแดงครับผม อ่าบางทีก็มีหมวกขาวแล้วแต่ไม้นะครับผม แล้วแต่ตัว หมอกขาวหมอกแดง ก็ นี่ก็ครับขี้ไม้ครับผมขี้ไม้นี่ เอาไว้ ปลูกต้นไม้ สมบรรยากาศครับผม หมวกสีดำ บรรยากาศครับ นี่คัดไว้แล้วก็มีครับ ได้แล้ว อากาศนะครับสด งานสั่งครับผม วงไฟฟ้าโอ้ ไม้ขี้เหล็กครับนี่ เอามาแจ๋วติดตัวกีตาร์ ไฟฟ้า วงไฟฟ้างามครับเพลงมานี่ไม้ขี้เหล็กไม้ประดู่ สามคอนแทค สามคอนแทคไฟฟ้าอันนี้ไฟฟ้านะครับเป็นไม้ตัน ไฟฟ้ากีตาร์ ขายดีครับตัวนี้ออกมาสวย อะไรเป็นโป่ง เป็นกินโป่งครับผมนี่ไม้ท่อนเดียวเหมือนกันครับ ท่อนเดียว ได้ติดต่อมาครับ เรื่อยๆเรื่อยๆครับ บรรยากาศ เอาเดี๋ยวเดินครับผม รูปทรงไว้ก็มีครับนี่ เดี๋ยวน้ำกลมนี่ เตรียมขึ้นครับตัดไว้แล้วก็อ่ารอให้สักพัก พักไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำกลมเดี๋ยวน้ำไปแหลม ไม้ประดู กีตาร์แหลมนะครับนี่ กีตาร์แหลม จับตรงนั้น ไม้ประดูครับผมนี่ใครชอบไม้ประดูสีไม้แดงๆ สวยมากเดี๋ยวน้ำกลมเดี๋ยวน้ำไปแหลมสั่งมาครับนี่ก้นเป็ด เอามาแล้วสวย เดี๋ยวน้ำกลม ไม้ประดูครับผม หลากหลาย ตัดไว้นะครับนี่ บรรยากาศ พิณบ้านท่าเรือ ฟ้าลมขึ้นยามแรงครับผม ไม้ลัก ไม้ลัก โป่งไฟฟ้า แบบเจาะ ได้นะครับ ได้ ไฟฟ้า ครับ ครับผมอัปเดตให้เพื่อนครับผมบรรยากาศนะครับโรงพิณบ้านท่าเรือนะครับผลิตเรื่อยๆนะครับตามสั่งทยอยมาเรื่อยนะครับอ่าสั่งมาก็ตามคิวนะครับนี่ ไม้ละครับผมนี่ดูสดเลยครับนี่สวยมานะครับ ชอบไม้ขี้เหล็กครับบางคนก็ชอบไม้ขี้เหล็กนะครับผม สองไม้นี้นะครับจะมีเนื้อหนาเหมือนกันนะครับผม ของทน นะครับ ชอบไม้มูขาวนะครับผมไม้มูขาวนู่นอยู่นู่นไม้มูขาว ชมบรรยากาศครับพิณบ้านท่าเรือครับผมเด็ดนะครับ โอ้ฟ้าเบิ่งครับ นี่ โอ้แก่หนาหนาวแล้วครับผมนี่ หนังเข้มครับผมไปเผาครับจีครับผม ขับเหนียวฮ้อน บรรยากาศครับผมอัปเดตโรงพิณบ้านท่าเรือนะครับ บรรยากาศได้เบิ่งครับ <coughs> อัปเดตในเบื้องจุลงงานนะครับ การเรียนรู้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาครับเข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ คุยเรื่องราคาพิณ สอบถามสั่งซื้อนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ อันนี้พาเอาแหมไม้เบิงโรงงานครับผมผลิต พิณก็มีส่งตลอดนะครับ ไม่ว่าจะพิณพิณแคนโบดปงลางนะครับ เข้าไปดูที่ ไอ ดี ไลน์นะครับ คุยสอบถามได้ครับ อ่า อยากสอบถามพิณโป่งธรรมดา หนึ่งพัน บาท อ่าหรือ พิณโป่งไฟฟ้าเล่นได้สองระบบครับก็มีพร้อมส่งนะครับผมหรือว่าสาม contact ก็สอบถามเรียกดูสินค้าตัวไหนพร้อมส่งก็ สอบถามได้ครับ อ่า หรือชอบแบบ ตามที่รีวิวไปแต่ละรูปบางครั้งก็ ต้องสั่งทำนะครับนี่เหมือนตัวนี้ครับนี่ ไม้ขี้เหล็กสวยๆสั่งทำ นะครับสาม contact หรือดูสินค้าพร้อมส่งมีนะครับสอบถามมาได้นะครับ พิณบ้านท่าเรือโอเคครับผม อ่าเราติดตามคลิปหน้าครับเพิ่งเสร็จใหม่ๆผมก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ตามได้ครับพิณบ้านท่าเรือนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ